ตรงนี้เป็นแคลิตนะครับ ซึ่ง เนี่ยครับกระท่อมพ่อค้าผู้ถือสันโดษนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน เนี่ยครับ ตามแผนที่เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่รู้ว่า <laughs> บอสนี่คือเจ้าไหยักษ์นี่หรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวถ้าใช่ก็จัดเต็มหน่อยนะครับ เรียกเพื่อนมาช่วยดีกว่า ถ้าขยับมือก็แสดงว่าใช่นะครับ มังกรยักษ์นี้เจอมาแล้ว ไหยักษ์นี้เจอก็ไม่แปลกนะครับ นี่นะครับเจ้าไหยักษ์ แล้วก็นี่คือปรปักษ์นะครับ เนี่ยครับ อัญเชิญสีแดงมี3ตัวนะครับ คือเหมือนกับว่าเราต้อง สู้นะครับกับ3ตัวนี้เป็นตัวแทนของเจ้าไหยักษ์เนี่ยครับ เราต้องฆ่า3ตัวนี้ให้ได้นะครับ ไม่รู้จะเลือกใครก่อนดีเลยอ่ะ <laughs> จริงๆนะไม่รู้จะเลือกใครก่อนดีเลย งั้นเดี๋ยวผมขอเลือก คนนี้ก่อนแล้วกัน เนี่ยครับ มันแปลงเป็นคนนี้มาเจ้าไหยักษ์อะ มาเลย แม่จะชาร์จพลังเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะโอเคนะครับ ชนะไปตัวหนึ่งแล้ว ยังมีอีก2ตัวนะครับเพื่อนๆ คือเราต้องเอาชนะ3ตัวนะครับ เนี่ยครับ <laughs> เดี๋ยวผมขออัดพลังก่อน มันไม่ให้เราเชิญเพื่อนของเรามานะครับที่ช่วยสู้ ไม่ได้ให้เราเชิญมาได้นะครับเชิญมาไม่ได้ เดี๋ยวผมเรียกตัวนี้มาต่อเลย ต้องสู้ให้ครบทั้งหมด3ตัวนะครับเพื่อนๆ คนด้านหลังตรงกลางที่อยู่ตรงนี้ น่าจะเก่งน้อยสุดนะครับ ดูแล้วเป็นผู้หญิง เจ้านี่ใช้เวทมนต์ได้ด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวที่2โอเค ได้ยาเรียกนิ้วงอมาเพิ่มนะครับ ยังไงก็ต้อง ฮิวให้เต็มที่ก่อน <laughs> ไม่งั้นไม่รอดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขออัดเต็มนิดนึง โอเค ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ คนนี้ดูเก่งน้อยที่สุดแล้วนะ ในความคิดผมนะครับ ผมว่าน่าจะเก่งน้อยสุดละ กำลังมานะครับ มาแล้ว เรียบร้อยนะครับ ครบ3คนแล้วนะครับ โอเค ไหนมันจะให้เราเข้าไปหรือเปล่าโอ้ไหใหญ่สัมภวุธนะครับ